ไม่ใช่ของสงฆ์ไปยุ่งอะไรกับการเมืองก็ว่าอ้าวมันการเมืองเหรอประเทศชาติบ้านเมืองจะ จะจะประเทศบ้านเมืองเป็นอย่างนี้เรียกว่าอันนั้นเหรอเรียกว่าไม่สมควรเลยนะ นั่นแหละหลวงปู่ก็เป็นคนที่รักชาติคนหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ คนในประเทศชาตินี่รักชาติ รักศาสนาสถาบันนี่ย่อมที่จะพลีชีพเพื่อชาติเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันไม่ใช่เลย หรือจะเอายังไง ใช่ไหมล่ะ อย่าไปนั่งรถหรูหรูมีโทรศัพท์หรู มี มีสีกา ไอ้ เรารวยๆมุปถากกันเลย หรือว่าเอาเงินไปเปย์สาว หมดไปหลายร้อยหลายพันล้านเหมือนกับที่เราเห็นนั่นเลย ที่ว่าเป็นกิจของสงฆ์ หรือว่าเขาเป็นพวกเดียวกันนะ ขณะเราไปช่วยทหารนี่ยังไม่ว่าเรานะ กิจของสงฆ์เลยว่า นี่พวกเธอนี่มันอายหมาไหมล่ะ ใช้คำนี้แหละ อายเจ้าจ๋าหมาผู้มะเขือไหมล่ะ ประเทศชาติกำลังเดือดร้อน ประชาชนในประเทศชาติทุกคนสมควรที่จะสามัคคีกันรวมตัวกัน ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหน หรือเพศใดสมควรอย่างยิ่ง ก็หลวงปู่แสดงให้พวกเราเห็นถึงความรักชาติ กลับเป็นผู้ผิดไม่ใช่กิจของสงฆ์อีก ผีหาซาตานนี่มันเต็มโลกเต็มดวงแต่ไม่น่า ประเทศไทยเรานี่เนี่ยจึงในสมัยก่อนๆจึงแตกเรื่อย อันนี้ถ้าอย่างนี้ก็ไม่นานนะลูกนี่ ถ้าเราไม่พร้อมพร้อมใจกันแต่นี่คนดีเยอะอยู่นี่ นั่นก็เหมือนกับนี่แหละก็ลูกเขาออกมาก็ดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้นั่น ช่วยกันคนละไม้คนละมือทางด้านทหารมีอะไรก็เข้าไปช่วยกันเห็นไหมล่ะ เราก็มีเล็กๆน้อยๆเราก็เข้าไปช่วยนะน้ำบ้างอาหารบ้างเครื่องอุปโภคบริโภค เราก็มีเท่าที่เราช่วยได้ก็ปัจจัยของลูกอ่ะ ทุกบาททุกสตางค์รวมรวมรวมที่เป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารกล้า ทุกนายที่อยู่ชายแดน ก็เป็นผู้ผิดว่าไปยุ่งกับการเมืองไปยุ่งกับทหาร ไม่รู้ว่าเอามันเอาอะไรทำปากกันหรือไม่รู้ว่าเอาอะไรทำมันสมองมันนะฮะ แม้แต่หมามันยังรักประเทศชาติบ้านเมืองไอ้นี่คนที่พูดนี่มันเป็นเป็นคนประเภทไหนนั่น มันหลุดมาจากนรกขุมไหน โอ้ดูก็น่าเกลียดนะลูกเนี่ยมันก็ต้องมีลูกนะ เห็นเราทำคุณงามความดีแล้วเราจะทุกทานนี่ไม่มีทางละ ขอให้ลูกหลานทุกคนนี่รวมตัวกันเป็นหนึ่ง ที่ตัวบทกฎหมายทางโลกและที่ธรรมที่วินัยในทางธรรม เราตอนนั้นเน้นหนักตัวนั้นนะ เราไม่ออกจากธรรมจากวินัยนี่ ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราอะไรที่ไม่สมควรและไม่สมควรเราก็รู้ของเรานี่ สมควรนี่ เห็นไหมเนี่ย เมืองไผ่สาลีแห้งแล้งพุทธเจ้าก็ยังสมควร อนุญาตให้ทำน้ำมหาพระพุทธมนต์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนในเมืองนั้น นั่นเหตุและผลมันสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่เรียกว่าโง่และอวดฉลาดกันเป็นอย่างนั้นแหละ ดูประเทศชาติไทยเราเป็นยังไงตอนนี้อาศัยพวกเราทุกคน จะต้องรวมพลังกัน เป็นปึกเป็นแน่นหนา เป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารกล้า นั่นแหละ เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง เป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง บ้านดีก็เห็นลูกเขาดีก็ว่าเขาดีที่ใช่ไหมล่ะ นั่นก็ดูข่าวเมื่อวานนี้นะ ก็ดูมาด้วยกันกับลูกอยู่ในรถนั่นน่ะ ก็คุยกันมาเรื่องนี้แหละว่าเราต้องเตรียมพร้อมเขาไม่ทราบว่าวันไหนจะเกิดเหตุปะทะกันอีกขวัญกำลังใจ ของทหารกล้าต้องเก่ง ดีที่สุด ไม่งั้นประเทศไทยเรานี่ อยู่ไม่ได้นะลูกนะถ้าขาดกำลังใจ เดี๋ยวขวัญกำลังใจนิดหนึ่งเป็นกำลังใจให้นะ บางคนก็ไปทำโรงทานเอาละเริ่มอพยพแล้วเนี่ยดูก็เห็นอยู่นี่ ทำไมต้องดูข่าวเขาดูเพื่อเตรียมตัวที่จะออกไปช่วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารกล้า ที่อยู่ชายแดนและประชาชนที่ศูนย์อพยพ ก็ไม่ทราบวันไหนจะบูมบูมกันอีกนะ บูมกันอีกก็ไม่ทราบว่าวันไหนล่ะ เตรียมพร้อมกันอยู่เนี่ยอันนั้นก็ แยกเขี้ยวใส่กันอยู่นั่นน่ะเห็นไหมล่ะเริ่มแล้ว นี่นะคนที่ไม่มีสัจจะความจริงมันลำบากนะลูก ยากไม่ใช่นักรบ อีพวกอันธพาลนี้มันก็ยากนะ ถ้านักรบต้องรู้การที่ควรไม่ควรนะลูกนะ แต่เป็นคนดีต้องรู้การที่ควรไม่ควร นั่นแหละ ดูที่มหาโจรในสมัยพุทธกาลนี้พุทธเจ้ายังโปรดได้ ดูดิเขามีความสัตย์ความจริง ถ้าไม่มีคนมาต่อสู้เขาก็ไม่ยอมปล้นในบ้านนั้นนั้น เขารับไม่ได้นี่คือโจรของแท้โจรแท้ นักรบแท้นักเลงแท้ จะไปปล้นนี้ติดป้ายไปก่อนแล้วเนี่ย บอกไงพวกไอ้อะไรล่ะเศรษฐีนำทหารหรือนำพวกนักรบ เข้ามา โจรเข้าไปแล้วห้าร้อย ให้นำนักรบมาสู้กัน ถ้าโจรชนะโจรจึงจะเอาสิ่งของ ถ้าโจรแพ้โจรก็ไม่เอาสิ่งของนั่น นั่นนักรบเท กล้าไหมนะอาจหาไหมล่ะ มีหน้าพุทธเจ้าจึงโปรดเอาพวกมหาโจรคณะสงฆ์โปรดโปรดเอาพวกมหาโจรแม้แต่สมณเณรยังสามารถโปรดเอาโจรได้ ถึงวันนี้โจรมันอยู่ในใจของ พระที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง เยอะที่สุดกับอุบาสิกาเยอะที่สุดเลย นี่แหละที่เรียกว่ามหาโจรปล้นศาสนา มันไม่ใช่โจรภายนอกกี่ถ้ามันโจรภายนอกแท้พระพุทธเจ้าปลดเอาได้หมดแล้ว อันนี้โจรภายในใจของพวกเรานี่โอ้มันเต็มโลกเต็มสงสารเต็มในหัวใจเต็มจักรวาลใจนี่แหละ เต็มโลกใจนี่แหละเต็มสงสารใจนี่แหละ มันเป็นอย่างนั้นนะ มีหน้า ศาสนาเราจึงเสื่อมเสื่อมเสื่อมไปมีหน้า ทางประเทศชาติบ้านเมืองจึงค่อยดังที่พวกเราเห็นจึงไม่เจริญ ผู้ที่ช่วยตั้งใจช่วยผู้ที่หาเรื่องก็หาเรื่องกันอยู่นั่น ขณะนี้เนี่ย ประชาชนเรารวมตัวกัน ซื้อลวดหนามอย่างดี เพื่อล้อม รั้วที่ประเทศชายแดนไทยเขมร พวกหาเรื่องก็หาเรื่องแล้ว เห็นไหมล่ะลูกก็เห็นอยู่นี่น่ะ ดูเมื่อวานนี้เรากับลูกนั่นน่ะ ดูคู่ความเตรียมพร้อมไง ก็ไปทำงานนี่ไปดูทำงานก็ดูข่าวไปเพื่อความเตรียมพร้อม ก็ยังหาเรื่องกันอีก มาทำไมต้องเรียกอะไร งบของทหารก็มีอยู่ทำไมจะเรียกอะไร เห็นไหมล่ะ กลุ่มผู้ที่นักวิชาการพวกทหารเขาก็ออกมา กว่าที่จะคอยงบตายกันหมดแล้ว สิ่งของต่างๆก่อนที่จะคอยงบตายหมดแล้วก่อนที่จะเซ็นนู่นเซ็นนี่เซ็นผิดก็ไม่ได้ผู้ที่เซ็นก็มีความผิด นั่น งบเอามาซื้อสิ่งนี้เอาไปซื้อลวดหนามก็ไม่ได้นั่น นักวิชาการเขาออกมา กว่าที่จะได้อันนี้ก็เป็นเดือน พลทหารเราตายหมดแล้วประชาชนตายหมดแล้ว ร่วมมือกันสร้างคุณงามความดีนี่กลับเป็นคนผิดนะเห็นไหมล่ะ เอามานี่เราลองมาดูที่นี่ถนนนี่ ที่เป็นหลุมเป็นบ่อนี่ ลองพวกเราไปทำลองดูที่ ก็เหมือนหลวงปู่ทำปีนั้นกับพวกเรานั่นเป็นไงล่ะ ถูกหาเรื่องไหมล่ะ ในสมัยที่ท่านไอ้นั่นน่ะ อะไรพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาท่านเป็นนายกนั่นน่ะ ถนนเส้นนี้ เห็นไหมล่ะ ชนิดที่บอกว่าแทบจะไปไม่ได้ปีนั้น เราก็ให้ลูกนี่เพราะว่านี่ท่านพลเอกประยุทธ์มาที่พอดีนี่ มาที่กระนวลนี่ เราก็บอกว่าลูกไปเถอะ ถนนหนทางลำบาก ท่านจะเป็นทหารสั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เขียนหนังสือร่างหนังสืออย่างดีขึ้นที่วัดเรา ดูที่ลูกเนี่ย มันยังไปขวางหูขวางตา พวกเปรตพวกผีไม่ให้สร้างถนนเส้นนี้อยู่ ดูเห็นไหมล่ะ พวกเรานี่วัดป่าของดินกลับว่าเป็นพวกไม่ดีอีก ถนนหนทางดีกลับบอกว่าไม่ดีเขาว่า ดูที่ ไม่รู้ว่าไอ้นั่นอยู่ที่ไหนเนี่ยจดหมายนั่นที่เขาตีกลับมานั่นน่ะ เราไปอุตส่าห์ไปเลยนั่นน่ะท่านก็มานะพอดีนั่นน่ะปีนั้นน่ะดูที่คนในประเทศชาติบ้านบ้านเมืองเราเป็นยังไงเอาพิจารณาพิจารณาดูนะลูกนะเราไม่เล่นการเมืองเราพูดตามความเป็นจริงนั่นน่ะ ปีที่ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามานี่ที่ท่านเป็นนายกนั่นมาที่กระนวนเราเนี่ย มาเพื่อต้องการที่จะทำน้ำประปานั่นให้กับกับอำเภอกระนวนนั่น ที่ไอ้ไอ้อะไรล่ะที่ ที่บ่อนั่นนะฮะ เอ้นั่นละเราก็ไปนี่พวกเราก็ไม่ใช่ไปไปน้อยๆนี่ เอาจดหมายจะยื่นไปขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากท่าน พระถนนนี่ถ่ายภาพให้ดูด้วยให้นิติวลีฤทธิ์ ประธานชมรมถ่ายภาพปั๊บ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 ไปให้ดูด้วย ดูที่รูปเนี่ยแล้วประเทศชาติไทยมันจะเจริญรุ่งเรืองได้ยังไง มันก็ขวางกันอยู่นี่ พอไปไปถึงปั๊บท่านก็รับปั๊บเลย นั่นนะท่านรับปั๊บเลยนะ เดี๋ยวก็ยืนอย่างนั้นเพราะเราก็ยืนอย่างนั้นท่านก็รับปั๊บเลยนั่นน่ะ ยื่นต่อหน้าเลยนั่นน่ะเราก็รับปั๊บเลยนะ พอรับปั๊บไปกลับไปสองวันวันที่สามแล้วก็ส่งหนังสือมา เห็นไหมล่ะเร็วไหมล่ะ ในสมัยนั้นน่ะ ทหารเก่งไหมล่ะทหารดีไหมล่ะทหารเลิศไหมล่ะทหารประเสริฐไหมล่ะ นั่นน่ะส่งปั๊บมาเลยนั่นน่ะ คิดว่าหลวงปู่ลืมอย่างนั้นเหรอ ส่งปั๊บมาส่งมาไหนล่ะส่งมาให้ถึงอบต อันนี้เราไม่ได้ว่าอบตหรือว่าใครนะ เรื่องมันเป็นเป็นอย่างนี้ ปีนั้นน่ะส่งมาถึงอบต ให้นายช่างอบตมาดู ดูที่ ลูกดูเอานะ พอในช่างอบตมาดูปั๊บ จะหาเรื่องหลวงปู่ก็หานะนี่หลวงปู่พูดตามความเป็นจริง รายงานส่งไปให้ท่านนายก บอกว่า ถนนปกติ ไม่ชำรุดไม่มีการรุกล้ำของ ประชาชนราษฎร อยู่ต่างอยู่ปกติ ตีจดหมายกลับมาใหม่ว่า ถนน ปกติ ที่มาวัดเรา ถนนปกติ ไม่มีอะไรที่จะบอกว่ามันชำรุดทรุดโทรม ฟังเอานะลูกนะ ทั้งที่น่าจะได้ถนนนี่ดีๆเนี่ยบ้านหัวนาคำดูเอาดูเอาลูกเนี่ย ขวางกันอยู่นี่แหละ แค่จะทำถนนให้ดีๆเนี่ย ก็ขวางกันอยู่นี่แหละ นั่นก็ปีนั้นน่ะมีโยมก็มาขอโอกาสนั่นใช่ไหมล่ะ จะเอาไฟฟ้าเข้ามาให้ด้วยและทำถนนลาดยางขวางกันอีกแล้วไม่ยอมอีกแล้ว ดูดิลูกเนี่ย นี่แหละประเทศไทยเรามันจึงไม่เจริญอย่างนี้แหละ อันนี้เราไม่เล่นการเมืองนะเราไม่ได้ไปเล่นกับใครนะเราไม่ยุ่งใครนะเราพูดถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมืองพวกเราต้องสามัคคีกันทุกฝ่าย ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอกันอย่างนั้นนะ นี่นะบ้านเมืองจะไม่เจริญรุ่งเรืองก็เพราะมันขวางกันอยู่นี่แหละมันขวางกันเรื่องอะไรขวางกันเพราะว่ากลัวพวก กลัวว่า วัดป่าห้วยรินและผู้ที่เอา สารเออเอาหนังสือไปส่งท่านนายกกันจะได้ดีหรือไง โอ้ยเราไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก ดีก็บ้านหัวหน้าคำนั่นถนนหนทางก็หัวหน้าคำไม่ใช่ถนนหนทางของวัดป่าห้วยรินนี่ใช่ไหมล่ะ หรือลูกว่ายังไงอ่ะกับผิดเอาอีกแล้ว ผิดคณะผู้บริหารไปแล้วนั่นเรื่องของเรื่องมันนะเดี๋ยวก็แล้วไปแล้วแต่เราคิดแล้วลึกถึงเนี่ยพูดถึงว่าความแตกร้าวสามัคคีมันเกิดแล้วก็แล้วไปเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเราก็จบไปตรงนั้นเลย แต่ใครจะทำไม่ทำเราก็จบไปเอาพอแล้วล่ะเรากลับเป็นผู้ผิด นั่นน่ะ ว่าเรานี่ว่าวัดป่าห้วยรินนี่ เอาไปส่งสารหรือส่งจดหมายเนี่ย เหมือนกับบอกว่าเราไปหาเรื่องคณะบริหารหาเรื่องไทยบ้านทำนองนี้แหละ โอ้ยเรามาประชุมกันจนจนเราน้ำตาร่วงเลยนะ อย่าไปยุ่งนะลูกตั้งแต่วันนี้ไปต้นไปอย่าไปยุ่งกับเขาว่า เขาไปได้เราก็ไปได้อย่าไปยุ่ง แต่ตั้งแต่โน่น แต่ว่าลูกเอ้ยเราหาวิธีการที่ใจวัดดีไหม มันไม่เจริญรุ่งเรืองหรอกถ้าอย่างนี้ พอเราได้ออกสงเคราะห์โลกแล้ว เราจำเป็นต้อง มีบางสิ่งบางอย่างที่อำนวยความสะดวก เราไม่ได้ทำเพื่อเรานี่เราทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันใช่ไหมล่ะ นั่นเราจึงพิจารณาไตร่ตรองอยู่ตลอดตลอด ลูกคิดว่าหลวงปู่อยากจะอยู่เลย หืมที่วัดป่าห้วยรินนี่ ลูกคิดว่าพ่ออยากจะอยู่แล้วลูก นี่แหละวิบากกรรมพ่อต้องอยู่งี้ฝืนอดฝืนทนแบบนี้ มันก็ได้แค่นี้แหละลูก ไปไหนก็ต้องเจอเออ หรือว่าบ้านไม่มีบารมีไม่เกิดนะก็แล้วแต่ละ เดี๋ยวเพียงเพียงพูดให้ลูกให้หลานฟัง ไม่ใช่ว่าพ่อลืมนะลูก แต่ว่าในบางสิ่งบางอย่างพ่อก็ไม่กล้าพูดแต่อันนี้มันเกี่ยวกันแล้วกับประเทศชาติบ้านเมืองที่ศึกสงคราม ระหว่างชายแดนไทยเขมร พอพระเข้าไปช่วยงานทำถนนหนทางก็ไปด่าท่านว่าผิด ไม่ใช่กิจของสงฆ์ว่า เอ้า ไปเรียกอะไรนั่นเหรอกิจของสงฆ์กินข้าวทุกเวลากินข้าวตลอดเวลานั่นเหรอกิจของสงฆ์ท่านก็เป็นสายผ้าป่าด้วยนั่นมองมองดูนั่นน่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือพระเป็นร้อย ดูดิ นั่นก็ไม่อยากจะรบกวนอุบาสกอุบาสิกาเขามากก็เพราะไม่ได้ขุดดินดาหญ้าอะไรนี่ นั่นใช่ไหมล่ะก็เป็นคอนกรีตก็ช่วยกันกวาดคอนกรีตเฉยๆอ่ะ นั่นน่ะ ด่าด่าท่านแล้วว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ว่า โอ้ยก็ดูเอานะลูกนะ นั่นก็เหมือนที่เราจะทำถนนนี่แหละ เขาก็จะว่าไม่ใช่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ <laughs> พี่ดาวนะลูกนะแล้วจะช่วยบ้านเมืองนี่ถนนหนทางมันไม่ดีนี่ก็บอกว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ นั่นเป็นกิจของคณะผู้บริหารพวกอบตหรือผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันไปอย่างนั้นนั่น เออแล้วเขาไม่ได้ว่าอะไร ก็มองหน้าลูกก็เออ เขาไปได้เราก็ไปไปได้ถ้าเขาเราไปไม่ได้เราก็ไปอยู่ข้างนอกของลูกเพราะถนนมัน มันเป็นอย่างนี้เราเลยว่าอย่างนี้นั่นเห็นไหมล่ะก็ตั้งแต่นู้นเราก็ไม่เข้าไปยุ่งอีก